เอา เอาละมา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 เฮ้ย มามาสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นะโดนเตะเฮ้ย เฮ้ยเข่า เฮ้ย เฮ้ย เอาละไอ้เวยา เวแม่สอด เอา เอา เอาละมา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 เฮ้ย มามาสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นะโดนเตะเฮ้ย เฮ้ยเข่า เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา เออมาดิไอ้ มามาชน ไอ้ยิงจักยิงจักไอ้ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่เอา เฮ้ย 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 เย็บไป ขวานี่นะ ปากแตกแล้วเอา ไอ้เวยาเวยา เอาเวแม่สอดกับเวยายึกยัก เวแม่สอดไปซ้ายขวา ไปขวานี่นะ นี่นะนี่นะเอา เอาเอานี่นะหมุนหมุน เอาเอาเอา เอา เอา เออเอาแล้วปากแตกแล้วไอ้เวล เวลยาไฟน้ำเงิน เวลแม่สอดมาผมจ๊อก เอาละเริ่มน้ำลายเหนียวแล้วนี่นะแยบขวา เย็บยักเย็บ ไปขวาไปขวาที่มาเย็บมาเย็บหมดยกที่หนึ่ง ยกสอง เอาได้กันแล้วแม่สอด ไอ้เวลยาเวล เวลเพชรเอาซ้ายขวา เอานี่นะซ้ายขวาไม่โดนไอ้เฮ้ยเฮ้ย นี่นะสอดเอา เอา เอาเอา เตะ เตะเขาไอเวียวยาเอาเวียวแม่สอดอะไรยังไง ไอเวียวแม่สอด ไฟแดง เวียวยาเตะขวา มา เดินหายใจจ้องหน้าเอายังไงกันเอา เอาคิงจะเอาจะได้กันเอา เก็บขวาวิว เวียวยาเอ้ยจิ้งหรีดออกจิ้งหรีดออกแล้วจับแล้วนี่นี่นี่จิ้งหรีดเออ มาแล้วจิ้งหรีดออกแล้ว เอาโถโถโถ เตะซ้ายหนึ่งทีไอ้วิวอ่า เอานี่นะนี่นะ บุกเอาทิ้งบุกหาแบบนี้เอา เอาเลยเตะขา เอายกสองเอา เอานี่นะ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน ทิ้งอย่าไปก้มทิ้งอย่าไปก้ม เอา เอายังไงไอ้วิว เอาเร็วนี่นะ เวียวยาไฟน้ำเงิน วิวแม่สอดหุบขวาหนึ่งทีเอาไปใกล้ๆเร็ว ไอ้นี่นะเอาโดด เอายกที่สามสุดท้ายสามยก เอา ยกสุดท้ายแล้ว เอาเอายังไงเวียวแม่สอด จะเอายังไงดี ปากแตกแล้วแน่แน่แทงคนละที เวียวยาฝ่ายน้ำเงินอ้าวเวียวแม่สอดเตะขาโดนแล้วเตะขวา เอา เก็บขวาไอ้วิว เข้าขวาขวา ต่อยขวา เวียวยา เวียวแม่สอด เอาเร็วยกสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว ไม่ออกคะแนน เอาแค่ขวาลำตัวเวียวยา แค่ขวาได้หนึ่งที เอา เวียวยาเตะขาพันบาทไอเวียวยาไอเวียวยา เอา ไป เฮ้ย มา ยิงมา เอาเร็วเร็ว เร็วสุดท้ายแล้วใครไม่ออกอาวุธ มี เอาเร็วเร็ว เตะขวาพับนอกหนึ่งที เอาเร็วเร็ว ไม่ได้ดังใจ เอาละไอเวลแม่สอด โถโถ เตะขาหนึ่งที เอาเอาเร็วเร็ว ซ้ายขวาเวยา ซ้ายขวาไม่โดน เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆนี่แหละ เอาเอาเอาหมดยกหมดยก หมดยกเออไม่เป็นไรมันไม่ได้ยินเสียงระฆังไม่เป็นไรโอเคโอเคครับ มันหมดยกโอเค อ่าน้ำเงินชนะคะแนนไปครับอ่า เวียยาชนะไปอ่า เออไม่เอาไม่เอาต้องขอโทษ ไม่ดีไม่เอาน้ำใจนักกีฬาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เอาครับจบคือจบเออ เออ มัน เฮ้ยใช่เอาละไอเวยาเวแม่สอด อ้าวอ้าวแม่เฮ้ย เอาละมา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 เฮ้ย มามามาสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนี่นะโดนเตะเฮ้ย เฮ้ยเข่า เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย นี่นะนี่นะเฮ้ยเข่าเข่านี่นะ เอา ได้ไปแล้วแม่สอด ไอเวยาเว เวเพชร ซ้ายขวา